สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะล้อมาจอเร็ตนี่ครับล้อมาจอเร็ตมีจำหน่ายอยู่เซเว่นนะล้อละ 139 บาท ข้างในล้อนี่มันจะเป็นรถเหล็กรถโมเดลเอาไว้ให้เราสะสมนะใครชอบเก็บสะสมรถเหล็กรถโมเดลนี้มาแกะล้อมาจอเร็ตนี่ก็ลุ้นดีเหมือนกันตัวกิตได้มาเป็นล้อรหัสอะไรครับทุกคน BK 111223รหัสใหม่ด้วยจะได้เป็นรถอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันทุกคนอ่ะนี่คันแรกเราก็ กรีดพลาสติกออกก่อนนะ นี่แล้วก็มาสับตัวล็อกตรงนี้นะ อ่ะนี่สับตัวล็อกได้แล้วอ่ะทีนี้มาลุ้นกันนะ เปิดได้รถอะไรเด็ดๆกับเขามั่งไหมเนี่ย ฮึบอ่ะมาดูไปพร้อมๆกันทุกคนฮึบอะไรอ่ะสีเขียวๆแบบนี้มันรถอะไรเฮ้ยเขียวอ่อนๆแบบนี้มันต้องฟุบเอ้า โอ้ยพอชหรือว่าปอร์เช่คันนี้นั่นเองโอ้ยนึกว่าคันไหนนะทุกคนโอ้ยเป็นคันนี้สีเขียวอ่อนๆนี่นะอ่ะมาดูใต้ท้องรถทุกคนนี่ พอชหรือว่าปอร์เช่พอร์เช่917 KS เนี่ยนะโอ้โหคันนี้นั่นเองนะนี่นะคันที่เป็นตำนานของปอร์เช่เขาเลยแหละนะมันจะได้ทำออกมาหลายสีเหมือนกันนะสีที่เด็ดก็จะมีสีแดงใช่ไหมที่เด็ดสุดตอนแรกนะอันนี้สีเขียวออกมาโอ้ลายก็แจ่มเหมือนกันเอามาดูตัวรถจะเป็นคันออกสีเขียวๆแบบนี้ทุกคนแล้วก็นี่ไฟหน้าแบบพลาสติกตรงนี้นะนี่ไฟหน้าแล้วก็มีเบอร์ 80 นี่ห้องคนขับนะพวงมาลัยขวาซะด้วยนะ นี่มีคำว่าปอร์เช่อยู่ตรงฝากระโปรงแล้วก็มีโลโก้ด้วยนะทุกคนด้านข้างนี่โอ้โหล้อลายเท่มากทุกคนนี่ด้านข้างแล้วตรงนี้มีริ้วสีขาวๆคาดมานะจากด้านหน้าจากไฟหน้ามามีคำว่าปอร์เช่เบอร์ 80 นะนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นนี่ไฟท้ายท่อไอเสียนะนี่ไฟท้ายแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องวางกลางนะนี่ตัวนี้ถ้าใครรู้ตัวนี้จะเป็นเครื่องวางกลางเห็นไหมนี่จะมีพัดลมระบายอากาศของเครื่องยนต์อยู่แล้วก็ตรงนี้มันจะยกขึ้นได้นี่ยกห้องเครื่องขึ้นได้นี่แบบนี้เนี่ย นะยกได้ประมาณนี้เลยมันจะเลยทำรุ่นนี้ออกมาเนี่ยยกตรงนี้ได้ทุกคนนี่นะ นะใครมีสีแดงหรือสีอื่นๆแล้วเนี่ยลองมาหาสีเขียวไปเก็บสะสมอีกเข้าเซตกันเลยคันนี้นะตำนานของทางปอร์เช่เขาแหละครับทุกคนครับ วันนี้พี่กิตแกะล้อก็ได้เป็นปอร์เช่917 นะตำนานของปอร์เช่คันนี้ครับทุกคนใครชอบไปหาเปิดได้นะในล้อมาเจเลตครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ